คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ตอนที่สี่ ไปรษณีย์โทรเลข ผนวด ผนัง ผลผลิต ผลัก ผลัดเปลี่ยน ผลา ผลาญ ผอง ผ่องแผ้ว ผ่องสี ผ่องใส ผอย ผักสวนครัว ผันผาย ผับ ผ้าเช็ดหน้า ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ผิน ผีดิบ ผีสาง ผีเสื้อสมุทร ผืน เผ็ด เพ่นไหลผายง เผอิญ เผื่อ แผดเผา แผดร้อง แผนก แผ้วพาน โผ ผล ฝรั่งเศส ฝาง ฝ้าย ฝ้ายตุน ฝีเท้า ฝึกหัด พุทธศักราช พงพี พงศาวดาร พญาไท พนักงาน พนัง พนัน พนาลี พนาวัน พยัคฆ์ พยาน พยาบาล พรต พร่อง พระโคดม พระเจ้ากรุงสุโขทัย พระเจ้าปาลรัตน์ พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์ พระเจ้าฟ้ารั่ว พระเจ้าศรีจันทราธิบดี พระชนมายุ พระชันษา พระดำริ พระตำหนัก พระไทย พระแท่นมนางคศิลาบาท พระธรณี พระนครหลวง พระนาม พระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธรูป พระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตา พระยานาค พระร่วง พระราชดำรัส พระราชดำริ พระราชทาน พระราชนิพนธ์ พระราชประสงค์ พระราชวินิจฉัย พระราชสาร พระราชอาชญา พระราชโอรส พระฤาษี พระเวท พระศรีสุนทรโวหาร พระสัง พระหัตถ์ พระองค์เจ้าปุรฉัตรชัยยากร พระอภัยมณี พระอินทร์ พระโอษฐ์ พรัน พราก พราหมณ์ พฤกษา พฤกษก พฤษภกาสร พล พลากร พรบค่ำ พลเอก พลิกฟื้น พวกพ้อง พ่วงพี พระโสกนิกร พระสุธา พอกพูน พ่อเมืองละโว พระวงศ์ พัก พัฒนา ภาชี พาย พายัพ พายุ พำนัก พิเคราะห์ พิฆาต พิจารณา พิโรธ พิษ พิศวาส พิสมัย พืช เพกา เพ่ง เพดาน เพลิงคบ เพศ เพ้อพก เพี้ยน แพงพวย แพร่หลาย โพ โพงพาง โพลง โพลเพล โพสี โพศพ ไพล ไพลสน ไพริน ไพล ฟ่อนข้าว ฟักฟูม ฟ้าผ่า ฝายมือ ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟิลิปปินส์ ฟืน ฟุ้งเฟ้อ ฟุบ ฟุ่มเฟือย ฟูมฟาย ไฟฟ้า ภพ ภพไตร ภาคภูมิ ภาชนะ ภาษี ภิกษุ ภูเขาไฟ ภูตผี ภูมิใจ ภูวนาถ มกราคม มธุรส มน มรคา มรณา มรดก มนทิน มลาย มหัศจรรย์ มหาจินดามน มหาสิทธาจารย์ มหิงสา มเหสี มอนซ่อนผ้า มอบหมาย มะกล่ำ มะกะโท มะเกลือ มะขามเปียก มะตูม มัจฉา มัจฉาชาติ มัธยัสถ์ มัธยัสถ์เหนียวแน่น มั่นคง มันสมอง มัว มาดหมาย ไม้